เธอ ฉันไลฟ์สด เดี๋ยวก่อนนะ อืม ตอนนี้คือแบบมันเบลอมากเลย โอ้ ยังไงอะ ได้แล้ว โอ้ย หนึ่งคนผู้ผู้คนดู <laughs> ตรงนั้นเขาเกี่ยวอะไรอะเป็นถุงตรงเนี้ย กราบสวัสดีทุกๆท่านนะคะ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้มีผู้คนเข้ามาหรือยัง น้องแป้งจะมาอัปเดต แผ่นดินไหวบ้านน้องแป้งเชียงตุงนะคะ ก็มีข่าวลือมาก และวันนี้ก็น้องแป้งจะมาไลฟ์สดพูดคุยกับความรู้สึกที่แบบ บ้านน้องแป้งคือแรงมากนะคะ คือเมื่อคืนคือแบบ ตกใจหนักมาก ไม่เคยเจอตั้งแต่เกิดมาอยู่บนแบบ อืมบนโลกใบนี้คือแบบไม่เคยเจอที่แบบมันแรงมามากกว่านี้เลยนะคะ ไม่แน่ใจได้ยินเสียงน้องแป้งเพิ่มเสียงก่อน โอ้โหแป๊บเดียว โอเค น้องแป้งจะให้ดูภาพก่อนที่อะไรนะแผ่นดินไหวบ้านน้องแป้งเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนน้องแป้งไม่ได้เซฟไว้เลยอะแล้วหายไปไหนแล้ว คือแต่ ทางบ้านน้องแป้งเนี่ยอาจจะแบบอยู่ใน แบบประมาณว่าตัวเมือง เล็กๆน้อยๆนะคะซึ่งมันก็อยู่แบบเหมือนเนื้อนิดหนึ่งมันไม่ได้มีที่แบบ ต่ำอย่างนี้เนาะก็ถ้าแบบเหมือนเส้นทางออกไปทางชนบทนิดหนึ่งเนี่ย ได้รับผลกระทบอยู่บ้างนะคะที่เชียงตุงก็เนาะตอนนี้น้องแป้งก็จะมาอัปเดตแล้วก็พูดคุยความรู้สึกนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับชาวพี่น้องเชียงตุงแล้วก็ทุกๆที่ทุกๆทางที่ได้รับผลกระทบ จากแผ่นดินไหวเมื่อค่ำคืนนี้นะคะก็ที่เชียงตุงเนี่ย คือแบบแรกๆเนาะก็ตอนแรกเนี่ยมาแผ่นดินไหวเนี่ย มันมันมันไหวช่วงตอนที่ เอานาฬิกาบ้านน้องแป้งเนาะอ่านาฬิกาท้องถิ่นก็จะสิบเอ็ดโมงก็ประมาณห้าทุ่มประเทศไทยนะคะสิบเอ็ดโมงกลางคืนประมาณ สิบนาทีเนี่ยแหละนะคะหนึ่งนาทีหรือสิบนาทีนี่แหละค่ะก็ในช่วงตอนนั้นเนี่ยก็ยังไม่ไหวแรงสักเท่าไหร่นะคะก็ยังมีแบบ เออประมาณไหลประมาณนิดเดียวเองแต่พอถึงตอนเที่ยงมาอีกทีหนึ่งเนี่ยโทรศัพท์ของเราเนี่ยถ้ามันเป็น Android นะแต่จะเตือนดังมากน้องแม่ไม่เคยเจอเลยค่ะคือแบบ โอ้โห มันดังจนแบบว่าปื๊ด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 แบบเหมือนอะไรเหมือนแบบเหมือนฉุกเฉินอย่างเนี้ยค่ะเออเจอแบบนั้นคือแบบโหพอมาตื่นมา คือเสามุ้งเขาเรียกว่าอะไรอะ เราเรากางมุ้งใช่ป่ะมันก็จะมีเสาเนาะถ้าเราเป็นกางมุ้งเอออันนี้แหละ แล้วก็หน้าต่างแล้วก็แบบผ้าม่านแล้วก็มุ้งเนี่ยคือแบบโหมันแบบไหลแบบเหมือน เหมือนเหมือนเรากำลังอยู่ในภาพยนตร์ <laughs> อย่างเงี้ยนะคะทุกคน อันนี้น้องแป้งไม่ได้เวอร์นะนี่คือความรู้สึกจริงๆคือพอตื่นมาปุ๊บเราก็นอนคนเดียวด้วยเนาะคือแบบโอ้ยเหงือกแตกเลยคือแบบอ้าว อะไรเนี่ยจะเรียกหาใครก็ไม่ได้อีกประเด็นหนึ่งซึ่งเมื่อค่ำคืนเนี่ยเป็นวันพระนะคะแล้วก็คุณพ่อน้องแป้งเนี่ยนอนวัดค่ะทุกคนแล้วก็ที่บ้านของน้องแป้งเนี่ยก็จะอยู่คุณแม่แล้วก็น้องชายนะคะก็มีอยู่กันสี่คนเอา จะเรียกหาใครเนี่ยคนคนหนึ่งก็แต่ละห้องแต่ละห้องอยู่คนละมุมแต่ละทิศเอาได้แต่ส่งข้อความหากัน <laughs> ก็มันกลัวมากกลัวจนแบบว่าขนาดห้องน้ำอยู่ในตัวยังไม่กล้าลุกออกไปเลยนะคะอ่า ดีใจกับบ้านน้องแป้งด้วยค่ะที่อ่าอะไรนะคะ ที่อะไรเออก็ก็น้องแป้งก็รู้สึกว่าเออดีใจนิดหนึ่งเนาะที่บ้านเราไม่ได้เป็นอะไรมากแต่ว่าก็ เออเสียใจกับคนที่ได้รับผลกระทบอยู่บ้างอย่างเช่นผนังบ้านเนี่ยถ้ามันเป็นอิฐเก่าเนาะอิฐเก่าเนี่ยมันคือก็จะไม่ มันก็จะมีอายุมากมากแล้วอะทำให้แบบมันมีรอยแตกบางพื้นที่แล้วก็ถ้าแบบเราก่ออิฐที่แบบมันไม่หนาแน่นเนี่ยโอ้โหพังทลายเลยนะเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดูก่อน แบบถ้าเป็นเหมือนอย่างเงี้ยค่ะก็อันนี้ภาพที่เขาโพสต์มาเนาะก็แบบมันจะเป็นแบบนี้เลยเนี่ย อันนี้เป็นจะเป็นกำแพงนะคะกำแพง โอ๊ย แป๊บนึงนะคะโอ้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 อะไรคะเนี่ย เออมันมันน่าจะเป็นกำแพงบ้านอะเท่าที่น้องแป้งเห็นนะอันนี้น่าจะเป็น อำเภอในกัดฟ้านะคะโอ้โหทุกคนคะอันนี้คือแบบภาพอันนี้มาอันแรกเลยนะคะทุกคนนี่ ไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่านะคะอันนี้อิฐเนี่ยเวลาเราก่ออิฐก็แบบ อือหือแผ่นดินไหวบางบางพื้นที่ก็จะประมาณ หกจุดสี่ นะคะ หกจุดสาม แต่ที่บ้านน้องแป้งเอ่อในมือถือเนี่ยมันจะเตือนอยู่ประมาณ ห้าจุดแปด นะคะโอ้เมื่อกี้น้องแป้งยังพูดไปถึงที่แผ่นดินไหวรอบที่สองตอนเที่ยงเนาะแล้วก็พอมาอีกรอบหนึ่งในตอนกลางคืนประมาณ เอ่อตอนเช้า เอ่อจะตีสาม นะคะจะตีสามสองตีสองครึ่งจะตีสามเนี่ยแหละค่ะอ่าประมาณนั้นยังมาอีกรอบหนึ่งนะคะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะคะน้องแป้งที่บ้านน้องแป้งเนี่ยจะตื่นเช้าพอแผ่นดินไหวแรงในช่วงตอนเที่ยงตรงเนี่ยน้องแป้งก็นอนไม่หลับแล้วอ่ะเราก็กังวลใจแล้วนะอีกอย่างหนึ่งคือแบบ เราจะแบบตื่นเช้ามาทำอาหารและในวันพระนั้นน้องแป้งก็ได้ทำบุญแบบถวายอาหารเพลให้กับผู้สูงอายุที่มานอนวัดนะคะ แล้วก็เราจะมีอีกหนึ่งวันในตอนเช้าเราก็จะต้องแบบทำบุญให้เสร็จเนาะอ่ะพอคือแบบเราจะต้องตื่นเช้าอีกอะเอ้าไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะแล้วกังวลใจคือแบบโอ้โหจะไปห้องน้ำก็ไม่กล้าไปนะคะเหงื่อก็แตกคนเดียวด้วยคือแบบโอ้จะเรียกร้องหาใครก็คือแบบไม่รู้ด้วยนะคะจะจะเรียกหาคุณพ่อก็คือแบบอืมอยู่วัดนะคะถ้าเรียกคุณแม่ก็เออแบบว่า คุณแม่ก็จะต้องตื่นเช้าอีกเดี๋ยวจะแบบ เออนอนหลับไม่เต็มอิ่มอย่างนี้อีกทีนึงอ้าวเราก็คิดอ้าว นอนไปไม่หลับไม่นอนพอตื่นมาน้องแป้งก็ตื่นไม่ไหวแล้ว <laughs> พอตื่นพอตอนเช้าเนี่ยนะคะ ตอนเช้าก็มาอีกรอบหนึ่งค่ะ ประมาณตีสี่จะตีห้าเนี่ยเลยค่ะ เย็นเช้าแล้ว อันนี้คุณแม่ก็ตื่นมาทำข้าวผัดนะคะ เราจะไป เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อืม ไปทำบุญที่ให้กับผู้สูงอายุที่แบบนอนวัดแล้วตื่นเช้าก็จะต้องกลับบ้านอีกทีหนึ่งอะเนาะ เออ ก็จะต้อง ต้องรีบทำอ่ะ คือแบบเราก็ได้กล่าวไว้ทางวัดแล้วว่าเราจะมา เอ้า น้องแป้งเนี่ยตื่นไม่ไหวแล้ว แต่ก็ตื่นมาอยู่นะคะ ตื่นมาแต่ก็สายสายกว่าคุณแม่นิดหนึ่ง เพราะว่ามันเป็น เออเราเราเขาเรียกเขาเรียกว่าอะไร รับหน้าที่อันนี้เอาไว้แล้วอย่างเงี้ยนะ เฮ้ย คือแบบความรู้สึกเนี้ยไม่รู้ว่าใครเป็นเหมือนน้องแป้งบ้างนะคะ ก็แล้วเอ่อตามแบบในต่างพื้นที่เนี่ยได้รับผลกระทบแผ่นดินไหวบ้างไหมนะคะ ก็คอมเมนต์ให้กับน้องแป้งหน่อยนะคะ น้องแป้งจะได้รู้ว่าเฮ้ยที่บ้านเราเองหรือเปล่าอย่างเงี้ย มันเหมือนเราอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมใช่ไหมมันคือแบบแผ่นดินไหวเนี่ย มันเหมือน เราก็คิดว่าอะไรมาหลอกเราตอนกลางคืนแล้วมันก็เที่ยงด้วย ถ้าที่บ้านน้องแป้งเนี่ย คือแบบเวลาตอน เวลาแค่หัวค่ำนิดหนึ่งนะคะ ประมาณช่วง สองทุ่ม ประมาณนี้ก็เข้านอนแล้วก็เงียบกริบเลย บ้านเมืองนี่ก็จะแบบมืดแล้วด้วยนะคะ เวลาน้องแป้งออกไปงานข้างนอกแป๊บหนึ่งเนี่ย ถ้าเวลากลับสายกับเย็นนิดหนึ่งเนี่ย ประมาณช่วงตอน หนึ่งทุ่มสองทุ่มเนี่ย บ้านเมืองของเราเนี่ยก็จะค่อนข้างที่เงียบไปเงียบค่อยๆเงียบลงแล้วนะคะ อย่างเช่นตามถนนนี้ก็คือแบบ ไม่มีไฟด้วย เพราะว่าบ้านน้องแป้งไม่มีไม่มีไฟแบบตามทางนะคะ แต่จะมีอยู่แค่จุดหนึ่งทางบ้านน้องแป้งนี่มีแค่เพียงนิดหนึ่งนะคะ มีไม่กี่ลูกนะคะ <laughs> เพราะว่ามันเป็นเส้นทางโรงพยาบาลเนาะอ่าแล้วก็ตอนนี้พูดไปอ่าบ้านเต่าน้ำไม่ค่อยอันตรายครับน้องแป้ง แต่ถ้าอยู่บ้านสูงมันจะอ๋อบ้านตามบ้านเต่าอะไรน้องแป้งเนี่ยอุ้ยตายแล้วอ่านก็เพี้ยนหมดแล้ว <laughs> ใช่ค่ะขนาดบ้านน้องแป้งเนี่ยแค่ชั้นเดียวแล้วมันต่ำด้วยนะ ถ้าแบบคนที่อยู่บ้านไม้เชียงตุงเนี่ยน้องแป้งรู้สึกว่าอยากจะไปดูมากๆนะคะ แต่ว่าน้องแป้งไม่มีไม่มีเวลาเลยเนาะ เออคือแบบถ้ามันเป็นบ้านไม้ทรงบ้านไทยขืน แล้วก็ทรงบ้านคนไทยเหนือ คนไทยเหนือเนี่ยจะเน้นแบบอิฐเก่านะคะ อิฐเก่าที่มันเป็นอิฐ มันมันไม่ได้อิฐดินเผานะ มันเป็นอิฐเก่าแบบเก่าโบราณของแท้ยังอยู่ถึงปัจจุบันก็มีนะคะ อันนี้คือแบบจะออกแบบทรงโบราณมากๆ แล้วก็ ไม่แน่ใจว่าได้รับผลกระทบที่แบบมันมันอาจจะมีรอยแตก รอยแบบนิดหนึ่งบ้างนะคะ แต่ว่าน้องแป้งเท่าที่เห็นข่าวนี่ก็คือมีอยู่บ้างนะคะ ถ้าเป็นทรงบ้านคนไทยขืนก็จะเน้นเป็นเสาไม้แล้วก็ผนังไม้อะไรแบบนี้เนาะก็ ถ้าในปัจจุบันแบบที่แบบอัปเดตมาทุกๆวันนี้ก็จะมีอยู่บ้างที่เป็น เอ่อบ้านอิฐมีแบบเออแบบ ตามยุคตามสมัยเนาะก็ว่าไป <laughs> อันนี้ก็จะแบบถ้าเป็นสองสามชั้นนี่ก็จะได้รับการเคลื่อนไหวก็น่ากลัวอยู่เหมือนกัน อย่างเช่นถ้าน้องแป้งอยู่บ้านต่ำๆอย่างเงี้ยมันยังน่ากลัวเลยอย่างเงี้ยเนาะเฮ้ยที่บ้านน้องแป้งรู้สึกว่ามันแรงมาก บ้านน้องแป้งอยู่เชียงตุงนะคะทุกคน อุ้ย อะไรนะคะ ตกใจเลย ค่ะ ตอนนี้
ออกมา
น้องแป้งที่บ้านสั่นแรงไหมระวังด้วยนะน้องแป้งไม่เป็นไรนะเมื่อไหร่
ไปได้กิน เอาขยะเข้า
ด่านจะเปิด อันนี้น้องแป้งก็บอกไปหลายทีมากนะคะ บ้านน้องแป้งคือแบบ
นะ
เอ่อ
ไปกินเตอร์เลยนี่ว่า
ด่านด่านจะเปิดเมื่อไหร่เนี่ยเราก็ไม่มั่นใจเลยนะคะทุกคน
บอกน้ำมาป่ะ
การนะ
โอ้กันน่าว่าถ้ามาป้ากับข้าตักเข้าไหน
จะ จะเปิดประเทศ
เออ
เอ่อ
ที่เพื่อนเข้าสี่โมงแล้วน่ะ
อะไรนะคะไม่เป็นไรด่านจะเปิดเข้าประเทศลาว
แต่ไปกินเตอร์ขึ้นมาเลย
เออ
เปิด
แต่ไปกินข้าวเตอร์
กำกัน
ประเทศแล้วนะ
แต่กินข้าวยังมาเลยมากินเนี่ยมาเลยกำเดียวเลยค่ะ
ใช่ค่ะต่างประเทศเนี่ยอาจจะแบบเปิดแล้วนะคะแต่
ก็ตั้งอยู่บอกไม่เข้าคอยขึ้นมาเลย
จริงๆแล้วส่วนตัวน้องแป้งก็
ขึ้นมาเลยนะ
บินข้ามไปได้นะคะทุกคนถ้าด่านไม่จำเป็นต้องรอด่านเปิดหรอกถ้าน้องแป้งอยากจะเข้าไปในประเทศไทยเนาะทุกคน
เออ เออไม่เข้าเฮิร์นไปเจอนั่นแหละการตอนหลังเรากับที่ข้างนอกนี่ก็ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวเข้ามากินได้ก็เลยที่กินเตอร์เข้าเข้ามาเองเลยนะ
อ๋อ กำกำ
ขอให้น้องแป้งปลอดภัยนะคะ
เอาไปเอาไปมาเลยมาเลย สี่โมงแล้วนะ
ยิ่งคนยิ่งน้องแป้งเป็นคนที่ตกใจร้องเสียงลง อะไรนะคะ ด้วยร้องเสียงอะไรนะคะ จริงๆค่ะน้องแป้งคือแบบบางทีคือแบบตกใจมันจะออกเสียงดังแบบมันจะแบบคำอุทานมันแบบบางทีมันจะออกไปแบบยังไงคือแบบไม่แน่ใจนะแต่เมื่อค่ำคืนก็ได้สติอยู่นะ แต่ไม่ได้ร้องนะ เพราะว่ามันค่ำคืนมาก <laughs> ออกไปทำคลิปให้กำลังใจชาวบ้านใกล้ๆด้วยนะคะ ค่ะก็ น้องแป้งคิดว่าจะไปนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็เพิ่งเพราะว่าวันนี้ตื่นเช้ามากๆ แล้วก็ไปทำบุญที่วัดเนาะ หอมกากหมูมากเลยคุณนายเอาแคบหมูไปทอดเหรอ เอาเช้านี้
จิ้มด้วย จิ้มด้วยว่ามันหวาน
เออน้องไม่พูดไปถึงไหนแล้ว เช้านี้เราทำบุญแล้วก็คือแบบประเด็นว่าเมื่อค่ำคืนก็แบบตกใจไม่ได้นอนด้วย แล้วก็เออพอตื่นเช้ามากๆ ก็เลยนอนอ่อนเพลียไปเลย กินข้าวถั่วเน่าอีกแล้วเหรอทุกคน ดูคุณนายนี่เอาข้าวถั่วเน่าใส่แบบอันนี้มา อุ้ย คุณนายแล้วแม่ของเขาจะไหนอุ้ก็เคยกินกันหรอ เออ เราพูดเรื่องแผ่นดินไหวไปแล้วนะคะ ทุกคน เนี่ย ทำยังไงคะเนี่ย อันนี้เป็นจอยปอนี่ เดี๋ยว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 อันนี้ข้าวสวยร้อนๆนะคะ คุณนายไปตักข้าวมาอีกได้เลยคะเนี่ย เฮ้ย มาในกลางไลฟ์สดนางแปงก็หิวเลยสิคะคุณนายคะ อันนี้เป็นถั่วเน่าเจ้าเสน่ห์แล้วก็กินกับ กากหมูเอ้ยมันหอมมากทุกคนคะเฮ้ยพูดถึงเรื่องแผ่นดินไหวเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมาอีกเมื่อไหร่นางแปงนี่เฮ้ย ขอกินข้าวก่อน แบบอันนี้คือแบบน้ำพริกถั่วเน่าเจ้าเสน่ห์มันจะติดฟันลงไป อืม
ยกใหม่เหมือนกัน
อืมอร่อยมากเลย
กิน กินได้เลย
อืมได้อยู่
ยกใหม่
เออไม่เหรอครับมูแม่ อืม มันก็ทำมาทั้งเลย
ก็
<laughs> น้ำลายจะออก <laughs> อืม อ่าพูดไปพูดมาคุณนาย เอาเข้ามาให้กินหิวเลย โอเค อ่านคอมเมนต์หน่อย พม่าใกล้อ่า แม่สายแม่สายก็สั่นแรงมากครับนะคะ อืมพูดถึงถั่วเน่าเจ้าเสน่ห์คุณนายเอาถั่วเน่ามาให้กินในกลางไลฟ์สดนางแป้งก็กินเลยสิคะแล้วก็น้องแป้งอยากจะบอกว่าสิ้นเดือนนะคะพระครูบาบุญจุ้มก็จะออกจากถ้ำเมืองแก่นด้วยนะคะ น้องแป้งคิดว่าน้องแป้งจะ เอ่อ คงมีบุญที่อยากเอ่อคงคงมีบุญที่ไปถึงนะคะทุกคนว่าไหมและน้องแป้งก็อยากจะเชิญชวนทุกคนร่วมทำบุญพร้อมกับน้องแป้งเชียงตุงด้วยนะ เส้นทางนี้ค่อนข้างที่แบบยากมากนะคะพี่น้อง น้องแป้งว่าอยากจะเอาถั่วเน่าไปแจกถ้ามีผู้จิตศรัทธาที่แบบร่วมมาพร้อมกับน้องแป้งเนาะก็คือแบบขอเพียงแค่อุดหนุนถั่วเน่าเจ้าเสน่ห์น้องแป้งก็จะ นำนำนำเงินสิ่งพวกนั้นน่ะน่าจะได้ไปถึงนะคะทุกคน <laughs> อันนี้น้องแป้งก็คือพูดจากใจเนาะเพราะว่าอยากจะร่วมทำบุญพร้อมกับ เอฟ ซี น้องแป้งเชียงตุงแล้วก็อยากจะอยู่ด้วยกันไปนานๆตราบใดที่ทุกคนแบบไม่หลงลืมน้องแป้งเชียงตุงคนนี้ไปนะคะแล้วก็จะได้เห็นทั้งวิถีธรรมชาติความเป็นอยู่แล้วก็เอ่อเป็นยังไงอะไรยังไงนะคะตามซีรีส์เนาะ ไปเลย อืม น้องแป้งเพิ่งกินข้าวตะกี้ เรากินกับอืม เนื้อจิ้นหมู มีอีกแน่ๆครับภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้แต่คงไม่แรง เท่าที่ครั้งแรก อ่านคอมเมนต์ด้วยจ้าใช่ค่ะน้องแป้งเห็นอยู่นะคะน้องแป้งเห็นคอมเมนต์อยู่ ว่าโดยโดยที่ความตื่นเต้นนะคะ เชิญชวนนะคะเพราะว่าตอนนี้น้องแป้งก็อืมแรกๆน้องแป้งก็มีโปรโมชั่นส่งถั่วเน่าเจ้าเสน่ห์ รอบแรก น้องแป้งนะคะก็ได้ทำเป็นโปรหนึ่งแถมหนึ่งถามว่าน้องแป้งได้กำไรคืนไหมคือแบบโอ้โหทั้งค่าส่งทั้งแบบหนึ่งแถมหนึ่งอีกนะคะ <laughs> ตายแล้วในประมาณ ประมาณเท่าไหร่อ่ะหนึ่งร้อยชุดนะคะ มันมันคือแบบว่าทั้งทุนทั้งกำไรคือแบบโอ้ยทั้งค่าส่งอีกนะคะเออเก็บมาทำบุญทั้งหมดแล้วนะคะไม่ไม่เหลือเลย <laughs> แล้วก็ค่าส่งยังแบบอืม ต้องควักกระเป๋าอีกนะคะ <laughs> ทุกคนตลกมากเลย นางแปงนะคะ อืม พูดไปถึงสิบห้านาทีแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ ตอนนี้น้องแป้งยังมีโปร โปร หนึ่งแถมหนึ่งเนี่ย ประมาณสองร้อยชุดนะคะน้องแป้งได้ขายไปแต่ว่าก็มันจะได้ประมาณหนึ่งร้อยชุดนะคะ แล้วก็ตีค่าส่งไปอีกทีหนึ่งก็ ฟิวไม่มีแล้ว <laughs> นะคะแล้วก็พออันนั้นหมดไปน้องแป้งก็มาตีเป็นชุดหนึ่งร้อยสิบบาทพร้อมค่าส่งอีกต่างหากนะคะส่งฟรีอีกตอนนี้ก็จะหมดแล้วนะคะประมาณอีกสิบชุดก็หมดแล้วน้องแป้งคิดว่าถ้าทุกคนเอ่อจะร่วมทำบุญพร้อมกับน้องแป้งเอ่อจะมีโปรอีกไหมนะคะหรือว่า จะยังไงหรือว่าจะอุดหนุนกันคนละหนึ่งชุดสองชุดก็เป็นกำลังใจให้น้องแป้งถ้าทุกคนไม่อยากจะรับถั่วเน่า หรือว่าอยากจะร่วมถั่วเอ่อร่วมทำบุญพร้อมกับน้องแป้งแล้วก็น้องแป้งจะนำถั่วเน่านั้นนะเอาไปแจกที่ในงานเพราะว่าไปไกลมากนะคะทุกคน ไกลสำหรับน้องแป้งเนาะเพราะว่ายังไม่เคยถึงไง เออแล้วก็เอา จินจินเข้าปากเลย <laughs> คือแบบมันไกลมากแล้วก็ถ้าเราจะแบบ เอาอาหาร แบบเหมือน ที่จะต้องเป็นเจนะคะเพราะว่าถั่วเน่าเจ้าเสน่ห์ของน้องแป้งเนี่ย เป็นเจกินเจได้นำมาจากนำเอ้ยทำมาจากถั่วเน่า ถั่วเหลืองล้นๆนะคะไม่มีไม่มีสารไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยเพราะว่าเป็นถั่วเน่าล้นๆเลยนะคะ โอ้ยขอกินอีกคำหนึ่ง ต้องคอมเมนต์หาบรรลัยหมด อืม ทุกคนคะตอนนี้น้องแป้งอยู่ที่ในไลฟ์สดนะคะถามถึงน้องแป้งหน่อยค่ะทุกคนเป็นกำลังใจน้องแป้งหน่อยถามถึงน้องแป้งเชียงตุงเป็นยังไงบ้างอย่างนี้หน่อยนะคะ กินจิ้นหมูเออจิ้นหมูไม่ใช่อันนี้เนื้อแพะ อืมอร่อยมาก ใครอยากกินเนื้อแพะน้องแป้งส่งให้ไหม เนื้อแพะแบบ อืมข้าวเยอะจังเลย จะกินให้หมดเลยตอนนี้น้องแป้งก็ไลฟ์สดไปแต่ว่าน้องแป้งมีคลิปอยู่นะคลิปหนึ่ง เดี๋ยวจะลง หลังๆนี้ ก็จะพยายาม ออกคลิปเยอะให้ได้มากที่สุดค่ะ น้องแป้งกินข้าวให้อิ่มกันก็ได้แล้วค่อยมาคุยกันไม่ได้สิคะน้องแป้งก็คือแบบมากินถั่วเน่าเจ้าเสน่ห์ให้ทุกคนดูว่า ถั่วเน่าเจ้าเสน่ห์ของน้องแป้งนี่คืออร่อยจริงกินกินกลางไลฟ์สดแบบไม่คือแบบอะไรอะกินแบบให้ทุกคนได้ ได้สัมผัสว่าถั่วเน่าเจ้าเสน่ห์คืออร่อยจริงอย่างนี้นะคะ <laughs> แซ่บบอเอ้ยแป้งแซ่บหลายเด้ออืม เมียนมาเปิดประเทศหรือยังนะคะอ๋อเมื่อกี้น้องแป้งพูดถึงอันนี้ไปเดี๋ยวก่อน หลายๆคนเนี่ยก็อยากจะให้น้องแป้งเข้าไปในประเทศไทยไปเที่ยวลาวไปเที่ยวตามต่างๆตามพื้นที่อย่างนี้เนาะจริงๆเนี่ยน้องแป้งทำวีซ่าไม่ไม่จำเป็นต้องทำวีซ่าค่ะน้องแป้งมีพาสปอร์ตใช่ปะ ก็ไปนั่ง แต่ว่าก็ไปนั่งเครื่องบินที่ย่างกุ้งไปลงที่กรุงเทพได้เลยนะคะแต่ว่ามันก็อาจจะใช้งบ พอสมควรนะคะ อืม แล้วก็มันจะได้วันแค่ประมาณเพียงสิบสี่วันหรือว่าเราอยากจะต่ออันเนี้ยมันก็ได้อยู่นะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็เหมือนจะเปิดรับนักท่องเที่ยวดูแล้วด้วย ต้องมีแต่ว่าต้องมีเอกสารหลายๆอย่างนะคะถ้าเรารอด่านเปิดเนี่ยก็จะ ทุกคนก็จะถามน้องแป้งว่าใน หนึ่งคลิปเนี่ยจะต้องมีแบบน้องแป้งเมื่อไหร่ด่านจะเปิดด่านจะเปิดใช่ไหมคะน้องแป้งก็อย่างเหมือนกันนั่นแหละค่ะ เราจะแบบรับรู้ข่าวไปพร้อมๆกันบนหน้าจอนี้เลยนะคะถ้าด่านเปิดเมื่อไหร่เนาะใช่ไหมคะทุกคนนี่กดไลค์ให้น้องแป้งหน่อย จะสั่งทางไหนได้ถั่วเน่าเจ้าเสน่ห์ของน้องแป้งเนี่ยสั่ง อุดหนุนเป็นกำลังใจให้ช่องทางน้องแป้งหนองนวลหนึ่งหนึ่งนะคะ ไอ ดี ไลน์ นะคะจะต้องเป็น ไอ ดี ไลน์ หนองนวลหนึ่งหนึ่งเท่านั้นเอ่อหลายคนก็จะถามว่า <coughs> เป็นน้องแป้งตัวจริงหรือเปล่าอย่างเงี้ยเนาะ <coughs> คุณนายคะ <coughs> เช็คเช็คเสียงหาย <coughs> นะ <coughs> ในไลฟ์สดของน้องแป้งเอ้ยน้องแป้งก็จะบอกเลยว่าน้องแป้งเนี่ยเป็นสาวเชียงตุงอยู่หนองนวลทุกคนก็คือแบบ เอ่อจับจุดตรงนี้ได้เพราะว่าน้องแป้งเป็นตัวจริงคนจริงเสียงจริงตั้ง ไอ ดี ไลน์ นี้มาเพื่อให้ทุกคนได้มีความมั่นใจและก็ความเชื่อใจให้กับน้องแป้งหนองนวลหนึ่งหนึ่งเนี่ยก็จะมาจากชื่อหมู่บ้านของน้องแป้งเลยนะคะเพราะว่าถ้าน้องแป้งตั้ง ไอ ดี ไลน์ เนี่ย มันทำไมน้องแป้งต้องใส่หนึ่งหนึ่งเพราะว่าน้องแป้งคือแบบมันตั้งไม่ได้น้องแป้งก็เออคิดอะไรไม่ออกใส่หนึ่งหนึ่งไปเลยค่ะ <laughs> น้องแป้งต้องมาที่หนึ่งใช่ไหมคะทุกคน <laughs> เออนั่นแหละหนึ่งหนึ่งไปเลยนะคะ ใส่ตัวหนึ่งไม่ได้เอาน้องแป้งก็ใส่ไปสองตัวเลยนะคะ จริงครับเห็นถามกันเยอะมากใช่ค่ะเออใช่ใช่ค่ะ <laughs> ก็น้องแป้งเป็นคนจริง ที่เป็นคนตอบคอมเมนต์เองนะคะ ไอ ดี ไลน์ น้องแป้งก็จะเข้าเป็นคนตอบเองนะคะทุกคนเชื่อใจน้องแป้งได้นะคะอย่างเช่นที่ทุกคนเอ่อแบบร่วมทำบุญมาพร้อมกับน้องแป้งเนี่ยทุกคนไว้วางใจได้ไม่ต้องคือแบบอะไรยังไง เอ่อเวลาทำบุญบางทีน้องแป้งอาจจะไม่ได้ออกมาโพสต์ออกสื่ออะไรมากมายนะคะแต่ว่าก็มีแบบเหมือนอย่างเช่นปิดทองหลังพระประมาณนี้นะคะทุกคนก็
กินมาก เราตั้งเขา
บางที ทำเกินกว่าที่ เอ่อ เราแบบคาดไม่ถึงก็เป็นไปได้บางทีแบบเออเราเห็นอะไรอย่างเนี้ยเอ้า ก็มันบางทีมันไม่จำเป็นแบบจะต้องออกมาประกาศทุกทุกขั้นตอนทุกรายละเอียดเนาะทุกคนว่าไหมคะ อืม อืม อืมคุณน้าก็ให้กินกับหมู
กินมัน
อืมลืมไปจะพูดอยู่แล้วกินทำไมล่ะ เอาเข้าที่นี้คืนนึงนะ
จะกินพุ่นน่ะ
ฮะไปกินด้วย
ป้างอะไรเขาได้
ฮะ เอาเนี่ยอร่อยมากเลย
ใจมันใจแดง
โอ้โหตอนนี้คนดูน้องแป้งเยอะมากเลยนะคะจากพันด้วยอ่ะ
อืมทุกคนนะ
ให้กำลังใจสาวเชียงตุงแล้วก็พี่น้องทุกๆที่ทุกๆถิ่นนะคะแผ่นดินไหวก็ มันน่ากลัวมากๆนะคะ อืม คอมเมนต์หน่อยค่ะ เป็น YouTube สาวเดินทาง อยากได้ยอดวิว อะไรนะ อ่าต้องกล้าลงทุนใช่ไหมบางทีน้องแป้งออกเดินทางนี่นะคะทุกคนอาจจะเห็นว่าน้องแป้งไม่ได้ควักเงินแล้วก็ให้ทุกคนได้เห็นบนหน้าจอนะคะแต่บางทีทุนในการเดินทางของน้องแป้งเนี่ยมากกว่าที่น้องแป้งจะได้คลิปมาอีกนะคะทุกคน <laughs> บางทีเอามาคิดคือแบบอ้าวเราก็แบบเราเราทำไปด้วยใจรักนะคะเราไม่คิดแบบว่า เฮ้ยฉันจะต้องได้อันนู้นอันนี้กลับคืนมาอันนี้แบบนี้น้องแป้งก็ไม่ได้คิดไม่ได้คาดอะไรประมาณนั้นเนาะเออเวลาน้องแป้งเดินทางมันจะต้องมีทุกสิ่งทุกอย่างมันแพงใช่ไหมคะ เอาเราไปเนี่ยมันคุ้มไหมบางทีเราแบบไปด้วยให้แบบ เราต้องไปให้แบบให้มีความสุข เอ่อให้แบบมันต้องมาด้วยใจรักนะคะไม่ใช่ว่า ฉันลงทุนไปเท่านี้ฉันจะต้องได้กำไรคืนมาประมาณหลายร้อยเท่าเอ้ยไม่ใช่สี่สิบเท่า <laughs> มั่วไปแล้วเป็นหลายร้อยเท่านะคะทุกคนอ่ะบางทีมันเกินนะคะทุกคนก็อาจจะไม่ได้รู้จุดๆนี้เพราะว่าน้องแป้งไม่เคยออกมากล่าวไม่เคยออกมาพูดเลยนะคะอันนี้มีคนคอมเมนต์มาน้องแป้งก็เลยมาตอบนะคะทุกคน อ่าบางทีก็อย่างเช่นถ้าน้องแป้ง เออซื้อขนมเอยหรือว่าอะไรเอยนะคะก็มันมีมันมีมันมันต้องมีทุนทุกสิ่งทุกอย่างมันมันมีอยู่แล้วนะคะอันนี้น้องแป้งก็เข้าใจทุกคนที่คอมเมนต์นะคะ อ่ะตอนนี้น้องแป้งกินถั่วเน่าเจ้าเสน่ห์ไปถึงไหนแล้วคะ ใช่ค่ะบ้านไม่สูงก็จะไม่ได้รับผลกระทบมากเท่าไหร่นะคะตอนนี้น้องแป้งก็ไลฟ์สดมาประมาณ จะครึ่งชั่วโมงแล้วก็จะขอล่ำลาไปก่อนนะคะแล้วเราก็ค่อยมาพูดคุยเรื่องเล่าเรื่องราวให้กันได้ฟังอีกนะคะก็ สุดท้ายนี้น้องแป้งก็ฝากให้ทุกคนเป็นกำลังใจน้องแป้งนะคะรุ้นนะคะน้องแป้งจะมี เอ่ออยากจะประกาศให้ทุกคนนะว่าน้องแป้งจะ ได้ไปทำบุญเมืองแกดนะคะที่พระครูบาบุญชุ่มเนาะพระผู้พระมีบุญคุณกับเรานะคะอ่า เอ่อตอนนี้คือมีสองเส้นทางนะคะน้องแป้งจะได้ไปเส้นทางไหนเนี่ยคือแบบต้องลุ้นนะคะทุกคนอ่าลุ้นกันก่อนจบคลิปเลยนะคะแล้วน้องแป้งค่อยมาไลฟ์สด อี พี หน้าให้กับทุกคนได้พูดคุยกับน้องแป้งเชียงตุงในคอมเมนต์อีกนะคะน้องแป้งก็จะได้อ่านคอมเมนต์ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับน้องแป้งสาวเชียงตุงไปเรื่อยๆอยู่ด้วยกันไปจนกว่านานๆๆๆๆนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจด้วยนะคะโอเคขอขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจแล้วก็น้องแป้งจะล่ำลาไปก่อนแล้วนะคะยังไงก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจสาวเชียงตุงได้บ๊ายบายไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ